เอาหวัดดีครับผม พบกับผมเด็กในหมงหลานะครับ เดี๋ยววันนี้วายไปลอยอวนนะครับ เพิ่งถอยมาใหม่ นอนไม่หลับสองคืนเลย 4 เซนครึ่ง นู่นนะครับ วังที่ไว้ลอย มันมีไม้ไผ่อยู่ครับ ต้องรื้อ เดี๋ยวผมว่าต้องรื้อไม้ไผ่ออก แล้วก็ลอยไปถึงนู่น ตรงใต้น่าจะถึงหัวได้นะ อวนมันยาว อย่าไปรอช้าเลยครับ เดี๋ยวไปลอยกันเลย โอ้ ไม้ไผ่อะ จะลงได้ไหม โอ้โห รกร้อยครับ รกเกนได้เลย ผมคาดว่าน่าจะมีปลาเยอะครับในนี้ ระวังไม่ปล่อยเดี๋ยวขึ้นที ดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ นู้น แลบนยอดนู้น เป็นต้นไทรใหญ่นะครับ อะไรบรรยากาศรอบๆ เป็นป่ากล้วยเถื่อน น่าเป็นป่ากล้วยเถื่อนนะ รอบๆ ข้างหลังนู้นก็มีต้นสับปะรดป่า นู่นๆ ครับ โฟกัสไปที่สับปะรดป่า อันนั้น ลอง นั่นเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายรูป ให้เลยรูปใต้โคนดีวะ เดี๋ยวดักอวนก่อน เออ ได้อยู่นะ ได้กินอ้วนๆ เอาโอเคครับเดี๋ยว ค่อยมาลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยว ผมจะให้มาชมพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึง แต่ผมว่าตอนนี้ติดมัวมาเลย ติดหญ้า <laughs> ไปกลับบ้าน เดี๋ยวว่าเช้าเดี๋ยวค่อยมาเล่อีกทีนึง โอเคครับนี่เพื่อนๆไอ้ มาตามมาเลย นี่เดี๋ยวผมว่าต้นสับปะรดป่านี่ ถ้าว่าบ้านผมก็เรียกไอ้ ใบเตยไอ้ต้นเตยนะเตยป่า เนี่ยเตยหน้านะ แต่ว่าถ้าภาษากลางนี่ก็สับปะรดป่านะครับกินได้ครับยอดมันกินได้เดี๋ยวลูกมันกินได้ต้องต้มก่อน แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมไปเล่ลูกนี่สับปะรดป่า นี่ มาเล่เก๋ๆเลยกัน เอากลองโฟกัสลงมาเลยที่ เนี่ยสับปะรดป่ามันหนาวเลยครับ เนี่ย หนาวเลย เนี่ย เห็นไหมเหมือนปก ยานป้านะเดินทางเข้าป่าเลยเพื่อนๆเลยป้ามาอ้าย แต่เลยโอ้มันเลยรถกระเดินไม่มีกันเดี๋ยวนี้ อย่างวีบ้าอยู่กันหนึ่งดีตายโอ้งอยู่ <laughs> เอาตาขันนี้เก้ไปก่อน เดี๋ยวไอ้รู้ยูทูบก่อนไอ้กว่าเจอ ซึ่งกายนี่ตอนไหนนั้น เนี่ยลูกหม้อ ไม่ใช่หม้อแต่กินได้นะ นี่ตอนใหญ่นี่หม้อเดี๋ยวก็ทำบ้านนะมานั่น แหละ ไอ้นู้ตึงเดี๋ยวเราดักปลาข้างในนู้เข้าใจ ดูไอ้นู้ สนใจเยอะอยู่นู้อันนี้ ไปโอเคกลับบ้านดีวะ เดี๋ยวค่อยมารอรุ่นพรุ่งนี้เช้านะครับไอ้ที่ว่าผมมาได้นี่ก็อยู่ติดข้างหมาปาม มีต้นไม้เยอะนะไม่ใช่ว่าเป็นป่า ผิดกฎหมายเลยไม่ใช่นะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านดีวะ สวัสดีครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วเช้าครับ ฝน เริ่มตกลงมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาเล่อวนกันเลยนะครับ เล่ว่า ติดไม้ ตายตายตาย <laughs> นี่เลย หนึ่ง สองนี่ปลาอูน สาม สี่ ถึงนี้ ตัวเต่าเต็ด ห้าตัว เดี๋ยวเราก็ต้องไปแก้มือไหมครับแก้มือไหมเดี๋ยววางล้างวะ เดี๋ยวนี่ปลาไป ทำไรตู้เย็นไว้ก่อน กำลังรดๆอยู่ ยังเป็นอยู่นั่นเลยป้าครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวคอย เจอกันไหมกับ EP 2 EP 2ข้างหลัง คนเลงแล้วไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้กัน กดติดตามไปกัน อุ้ยเห็นมันเร็วอ้วนรุดตาอ้วนมากนะ ไปกลับบ้านวะ